รู้หรือไม่ สี่สิบ อันดับ TikTok ที่มีผู้ติดตามเยอะที่สุดในไทยข้อมูลล่าสุด สามสิบเอ็ด เดือน สิบ สองพันยี่สิบสอง มาครับ วันนี้พี่แมนจะพาไปดูว่ามีใครบ้าง สี่สิบ อันดับแรกนะครับมิลลินะครับ ห้าจุดหก ล้านทุกคน แล้วก็อันดับที่ สามสิบเก้า นะครับ อะไรคันนะครับ ห้าจุดหก ล้าน สามสิบแปด แหนมน้อย ห้าจุดเจ็ด ล้าน สามสิบเจ็ด อนุสรณ์โพทอง ห้าจุดเจ็ด สามสิบหก เจ้าหญิงกบ ห้าจุดแปด สามสิบห้า อ้ำตะวัน ห้าจุดแปด ล้านทุกคน อันดับที่ สามสิบสี่ อาร์มชุติมานะครับ ห้าจุดแปด ล้าน อันดับที่ สามสิบสาม ฝ้ายใช้เท้าแต่งหน้าคนนี้เก่งมากนะครับ ห้าจุดเก้า ล้าน สามสิบสอง มาริโอโจ๊กนะครับ หก ล้าน สามสิบเอ็ด เบิ้ลปทุมราช หก ล้าน อันดับต่อมาอันดับที่ สามสิบ นะครับ คุณอีฟนะครับ หกจุดหนึ่ง ล้านนะครับ ยี่สิบเก้า ยาดา หกจุดสอง ล้าน ยี่สิบแปด ไข่ดาวพาเพลิน หกจุดสอง ล้าน ยี่สิบเจ็ด ลูกบอลนะครับ หกจุดสาม ล้าน ยี่สิบหก ป่าบอล หกจุดสี่ ล้าน ยี่สิบห้า พี่บีพี่โบนะครับ หกจุดสี่ ล้าน และ ยี่สิบสี่ นะครับ กาลิน่าฟรีไฟ หกจุดสี่ ล้าน ยี่สิบสาม ซี อี โอ วาริสนะครับ หกจุดห้า ล้าน ยี่สิบสอง น้องเกรซนะครับ หกจุดแปด ล้าน และ ยี่สิบเอ็ด นะครับ นนท์ เอ ซี หกจุดเก้า ล้าน และ ยี่สิบ อันดับสุดท้ายนะครับ ยี่สิบ แจ็คแป๊บโฮ เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านนะครับ สิบเก้า โจเซฟมาเยือน เจ็ดจุดหนึ่ง ล้าน สิบแปด พี่เก่งทัชยะนะครับ เจ็ดจุดหนึ่ง ล้าน สิบเจ็ด นะครับ หมูเด้น เจ็ดจุดสอง ล้าน อันดับที่ สิบหก นะครับ น้องลิลลี่ นาลีนาเชื้อแหลมนะครับ เจ็ดจุดสาม ล้าน สิบห้า พี่เต๋านะครับ เจ็ดจุดสี่ ล้าน อันดับ สิบสี่ นะครับ เอ็ม เอ็น เจ ที วี นะครับ เจ็ดจุดสี่ ล้าน สิบสาม พี่บี้เดอะสกานะครับ เจ็ดจุดห้า ล้าน สิบสอง คุณกระต่ายพันนิพา เจ็ดจุดหก ล้าน และ สิบเอ็ด นะครับ กิตติก๊อตนะครับ เจ็ดจุดเจ็ด ล้าน และ top สิบ TikToker ของประเทศไทยนะครับ อันดับที่ สิบ นะครับ น้องโมพิญญดานะครับ เจ็ดจุดเจ็ด ล้านนะครับ อันดับที่ เก้า สีดา เจ็ดจุดเก้า ล้านนะครับ อันดับที่ แปด อาแจ๊ดนะครับ เจ็ดจุดเก้า ล้าน อันดับที่ เจ็ด นะครับ เก๋ไก่ แปด ล้าน อันดับที่ หก นิคุ แปดจุดสี่ ล้าน และอันดับที่ ห้า นะครับ เอิร์นไดเม่ แปดจุดห้า ล้าน อันดับที่ สี่ คุณกิ๊กนะครับ แปดจุดหก ล้าน และอันดับที่ สาม นะครับ บอยขวัญถุง แปดจุดแปด ล้าน สอง อันดับสุดท้ายนะครับ อันดับที่ สอง นะครับ คุณอะตอมนะครับ เก้าจุดห้า ล้าน และอันดับที่ หนึ่ง นะครับ คุณเจนนี่ รัชนกสุวรรณเกต สิบสี่จุดหก ล้านทุกคน คลิปนี้สนับสนุนโดยออฟตัสแว่นกรองแสงสีฟ้านะครับ รุ่นแฟนทอมใส่แล้วดูหน้าเด็กเข้ากับรูปหน้าได้หลายประเภท หมดปัญหาเรื่องหน้าอ้วน ชงแว่นแฟนทอมช่วยให้ดูสมดุลยิ่งขึ้น อย่าลืมใส่โค้ดมิสเตอร์แมน